ครับผมต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องปิดฝากระป๋องแบบออโต้นะครับผม เริ่มตั้งแต่การเปิดสวิตช์เลยนะครับ ปุ่มแรกครับผม อันนี้จะเปิดไฟเข้าเครื่องนะครับทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในส่วนของ โหมด ปิดฝากระป๋องแบบออโต้นะครับ จะมีอีกแยกย่อยไปอีก2ส่วนก็คือ ปิดด้วยมือนะครับ อันแรกนะครับ กดปุ่มสวิตช์ด้วยมือ ครับผมแบบนี้โอเค ใช้มือกดนะ มันจะหยุดเปิดและหยุดการทำงานแบบออโต้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดมือเราก็จะใช้เท้านะครับ กดเลย เราก็จะไปทำการซีลแบบนี้นะครับผมซีลพร้อมกันเลยนะครับ2ขนาด ต่อไปนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะตั้งลูกเบี้ยวนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์เฉพาะด้านขวามือนะครับผม โดยปิดตรงกลางก่อนนะ อันนี้เราจะเอาไว้สำหรับในกรณีการตั้ง ลูกเบี้ยวนะครับ ตัวนี้ลูกเบี้ยวก็คือตัวด้านข้างนี้นะครับ นี่โอเค ต่อไปครับผม ต่อไปในกรณีที่เราตั้งลูกเบี้ยว ลูกรีด2ลูกเสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องทำการตั้ง แกนฐานด้านล่างนะครับ แกนตูดด้านล่างนะครับ เราก็ ปิดตัวขวาครับ แล้วก็เปิดตัวซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งตัวฐานยกขึ้นนะครับ โอเค ตั้งความสูงเนาะโอเค เรียบร้อยครับผม ครับ